อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัน เสาร์ของวันศุกร์ที่ยี่สิบสองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาแม่ครัวกับเป็นหวัดเป็นไอบ่เศร้า อ่ะ เป็นได้สองมือละพี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอขอขอกันเข้ามาหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแม่ยโสเพิ่นอ่านัดมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้หลักสิบบนแม่ยโส โอ้ถือว่าแม่นมากอยู่ดิ มานี่มาหลักร้อยอันนี้มาหลักสิบอันนี้มาหลักสิบอันนี้หลุดอันนี้หลักสิบ ของแม่ยโสเด้อพี่น้องเด้อ เข้าหลักสิบ ผู้ใดเป็นแฟนคลับแม่ยโสกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามไว้กดไว้รอ กดไว้ท่าตักสิทธิ์พลูเพเลมามือใดบ่เนี่ยอาจจะมามือแรงหรือว่ามื้ออื่นเช้าจังสินะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นนัดแม่ครัวว่าสิลงมื้ออื่นอ่ะ สำหรับ เอฟ ซี เสลิม ตัวเดียวไม่ปักหลักเข้าที่แปดอ่านี่แม่ครัวกะ อ่าไล่ไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นว่าแม่ครัวบอกว่า อ่า เอฟ ซี เสลิมส่งแนวทางทุกสูตรด้วยค่ะ หลักหน่วยนี่รู้สึกว่าแม่นมาหลายงวดแล้วเด้อของ เอฟ ซี เสลิมนี่ แต่ว่าบนแต่ว่าหลักสิบนี่หลุดพี่น้อง เนี่ยที่แม่ครัวเฮ็ดไว้นี่เด้อ อันนี้หลักสิบเพิ่นอันนี้หลักหน่วยรู้สึกว่าจะเดินยาวอยู่พี่น้องสี่สองห้า ตามตามหลักหน่วย เอฟ ซี เสลิมเฮา <coughs> แม่เพชรบูรณ์ เข้าเทิงหาเข้าเทิงแปดแต่จับคู่ผิดพลาดไป คนบ้านด่านส่งมาแล้ว เมื่อแรงแม่ครัวจะลงให้ตอนบ่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้แม่ครัวจบคลิปนี้แล้วก็สิกินยาพักผ่อนเพราะว่ากินยาแล้วจะง่วง เนาะ บ้านนี้คนบ้านด่านมาให้ตารางไปออกบนสามสี่งวดนี่แหละพี่น้อง สี่งวดนี่แล้วเด้อสำหรับของคนบ้านด่าน ให้ล่างออกบนเนี่ย สี่งวดแล้วเอา ตามกันต่อ เอารอเซียนผู้เฒ่าบ่เกินมือสองมือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลายอาจารย์ที่ยังบ่ทันได้ลง หลายอาจารย์ที่ยังบ่ทันได้ อ่าให้พี่น้อง เนาะ หลายอาจารย์ที่ยังบ่ทันได้ลงหลายอาจารย์ที่ยังบ่ทันได้ อ่าติดตามกัน สถิติเด่นบนพ่อสารคามมาเทิงหลักลอยเทิงหลักหน่วย อ่าสำหรับลุงลพบุรีแม่ครัวจะตามเด้อเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นกะขอ ลุงลพบุรี เพิ่นกะเพิ่นว่าคันรุดงวดนึงก็บ่อยากลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาโอ้ย แม่ครัวก็เลยว่า ลง เพราะว่าสูตรคำนวณน่ะไม่มีใครเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแม่ครัวเว้านี่ล่ะ ทุกอย่างไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นสูตรคำนวณ เนาะ สำหรับแฟนคลับลุงลพบุรีกะ รอ สำหรับผู้ล่อเลขวิ่งเงินแสนแม่ครัวกะสิบ่เกินอีกมือสองมือเพราะว่า <coughs> วิ่ง วิ่งบนเงินแสนยังบ่ทันได้ลงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ากะ แม่ครัวกะลงเลขล่างไปเมื่อวานนี้ อ่ะก็เป็นที่ตอบรับมาอย่าง อย่างพอใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาขอบบุญขอบคุณผู้กดไลค์ขอบคุณผู้ติดตามแม่ครัว อ่ะแม่ครัวกับบ่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน รอเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวกำลังสิรวบรวมแล้วก็สิมีอาจารย์ดีๆเด็ดๆเข้ามา มื้อนี้แม่ครัวอาจจะลง เด้อ เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่ง น่าติดตามอยู่เด้พี่น้อง น่าติดตามของเล่าอยู่ บ่ทันได้มีวันที่ บ่ทันได้มี เห็นบ่พี่น้อง ที่กองสี่เหลี่ยมนี่เขาลักเขาเลข เลขวิ่งสองตัวมาตัว บ่ บ่ทันได้หลุดจักงวดสิบเจ็ดงวดยังไม่หลุด นี่ค่ะพี่น้อง สิบเจ็ดงวดยังไม่หลุด เดี๋ยวสิเป็นวันที่ใดแม่ครัวสิเรียบเรียงให้เบิ่งเด้อ สิเป็นของไผกะรอเบิ่งอีกเดี๋ยวแม่ครัวสิมาให้เว้าสู่ฟัง ตามที่แม่ครัวเบิ่งนี่น่าติดตามมาก อ่าสิเป็นของไผรอเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับอ่า อาจารย์ผู้นี้ แล้วก็แม่ครัวมีทีเด็ดอีกอาจารย์หนึ่งที่ยังบ่ทันมาอุ้ยแตกสามตัว แม่ครัวก็ยังรอเพิ่นอยู่ตอนนี้เพราะว่าเพิ่นติดธุระทางกรุงเทพอยู่ กดติดตามไว้เด้อพี่น้อง เพื่อจะได้มีข่าวสารดีๆเด็ดๆทางเทียพลูเพเลมาโต โตเด็ดๆบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เออ อยู่ในช่องแม่ครัวนี่เพราะว่าอ่าแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เพิ่นก็เมตตาแม่ครัวเพิ่นก็ส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาเนาะ อ่ะแม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทุกอาจารย์ทุกเซียนทุกสำนัก ที่เมตตาแม่ครัวส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาหา แม่ครัว สำหรับพ่อสารคามนี่ สำหรับพ่อสารคามเนาะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนพี่น้อง อ่ะเบิ่งหลายๆกะทาง YouTube เพิ่นก็บ่อยากให้จ้องตัวเลขปานใดเด้ เดี๋ยวในแม่ครัวสิหาเบิ่ง พ่อสารคามนี่ สถิติเพิ่นอยู่ไสเนาะป่านนี้เดี๋ยวหากันเด้อแป๊บหนึ่ง หามีอยู่นี่ อันนี้แม่ประจิต เออนี่เด้ นี่เด้พี่น้องเห็นแล้ว พ่อสารคามนี่ก็บ่เป็นธรรมดา จักงวดล่ะเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่งวด สิบสี่งวด ยังบ่ทันได้หลุดขาดจักงวดคำว่าหลุดบนกับไปล่างทุกงวดพี่น้อง คำว่าหลุดบนนี่คือไปล่างทุกงวดเลย เนี่ยยังบ่ทันได้หลุดจักงวดอยู่สิบห้างวด สิบห้างวดนี่ไปล่างสาม ขึ้นบนสิบสอง อ่าสำหรับพ่อสารคามเด้อ เนี่ยผู้ใดเป็นแฟนคลับพ่อสารคามต้องมีตัวดีๆเด็ดๆเนี่ยเอามาละใส่เลย เออ รอบนี้คือกัน เห็นปะรอบที่ผ่านมา เขาเทิงหลักร้อยหลักหน่วย พ่อสารคามสิบห้างวด สิบหกงวดบ่ฮึ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้างวดเข้าบนสิบสองลงล่างสาม น่าติดตามมากพี่น้อง ห้ามละสายตากับพ่อสารคามเป็นเด็ดขาด อ่ะมาแล้วรอบนี้ ห้ามละสายตากับพ่อสารคามเป็นเด็ดขาด สำหรับสายบน ทุกท่าน สำหรับสายบนเด้อ เนี่ย เอาพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เบิงสองห้าหนึ่งพ่อสารคามวันที่หนึ่ง กันยายนหกแปด สิบห้างวด ลงล่างสองขึ้นบนขึ้นบนสิบสองลงล่างสามเออแม่นแล้ว ขึ้นบนสิบสองลงล่างสาม สำหรับพ่อสารคามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ สังเกตตัวเคียงไม้ถูกบ่ขาดสายรถพี่น้อง เนี่ย เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะสำหรับตัวเลขของพ่อสารคามเด่นบน สองห้าหนึ่งพอกันคลิปหน้าเอามักชอบคลิปนี้ค่ะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวในเด้อเพราะว่าแม่ครัวก็สิมีกำลังใจมาหาตัวเลขแนวทางมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะเอาพอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ